อรุณสวัสดิ์และยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับกับดวงประจำวันที่จะมารายงานตัวในทุกๆวันแบบนี้เช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใครที่เข้ามาฟังแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดวงรายวันกับดูดวงโหราปัณยิ้มในวันนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วโปรดรับฟังและรับชมกันได้เลยครับ
วันนี้คุณหนึ่งจะวุ่นวายมากๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบตัวทั้งบริวารลูกหลานนะครับลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับจะนำปัญหามาให้คุณหนึ่งทำให้คุณหนึ่งนั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งนะครับใจร้อนขอให้มีสติไว้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสองมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายลูกหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับแต่เขาก็จะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยนะฮะเคล็ดลับนะครับคุณสองใส่เสื้อสีแดงเครื่องประดับสีแดงหรือใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้นำเกลือวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามจะวุ่นวายมากๆนะคะกับคนรอบข้างคนรอบตัวผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับที่เขาจะเข้ามาทำให้วุ่นวายใจเหนื่อยใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณสามมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วก้อยนะครับทำให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่นะครับจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับกับคนรอบข้างคนรอบตัวทั้งผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าแต่เขาก็จะเข้ามาทำให้เรามีเสียงหัวเราะนะครับอารมณ์ดีสบายใจอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มีความสุขดีครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสี่เลยนะครับ วันนี้คุณห้ามีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้น อีกทั้งนะครับจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับเข้ามาทำให้วุ่นวายใจหงุดหงิดไม่ได้ดังใจ ขอให้คุณห้ามีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เพียงเครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเท่านั้นพอนะฮะใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจ ใส่แหวนนิ้วก้อย ตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณหกนะครับมีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอย หรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้ รวมไปถึงมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยนะครับและผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับเขาจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีมีความสุขสบายใจ อาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วย ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งสำหรับคุณหกเลยล่ะครับ วันนี้คุณเจ็ดจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณเจ็ดรับผิดชอบขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวอีกด้วยและยังมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นอีกด้วยนะครับทำให้คุณเจ็ดนั้นหงุดหงิดใจเหนื่อยใจอารมณ์ร้อนไม่ได้ดั่งใจนะครับขอให้ใจเย็นๆเยอะๆนะฮะคุณเจ็ดเคล็ดลับนะครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้ตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณแปดนะครับการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณแปดรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหานะครับก็จะผ่านราบรื่นไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงนะครับความรักก็จะราบรื่นอีกด้วยและยังมีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยของที่อยากได้ก็อาจจะได้ในวันนี้รวมไปถึงมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยนะครับคุณแปดแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าคุณแปดปล่อยวางเรื่องที่คิดหรือกังวลอยู่ภายในใจได้ถือว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับคุณแปดเลยล่ะครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับจะนำปัญหามาให้สำหรับคุณเก้ารวมไปถึงนะครับคุณเก้าจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวอีกด้วยขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับยังไม่พอนะฮะจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่รับผิดชอบขอให้ระมัดระวังดีๆตรวจสอบก่อนจะส่งนะฮะเคล็ดลับนะครับใส่เสื้อสีเขียวน้ำตาลดำหรือเครื่องประดับสีเขียวน้ำตาลดำเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณศูนย์นะฮะจะมีบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะมาทำให้อารมณ์ดีสบายใจรวมไปถึงความรักจะราบรื่นอีกด้วยและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณศูนย์รับผิดชอบก็จะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยละครับ